ข่าวด่วนนะครับบอร์ดประกันสังคมครับเห็นชอบนะครับในการปรับเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับโดยจะเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปี 2569 จากเดิมนี่นะครับการจ่ายเงินสมทบประกันสังคมมาตรา 33 ก็คือ 5% ของเงินเดือนนะครับแต่ตั้งเพดานสูงสุดอยู่ที่ไม่เกิน 15,000 บาทโดยใช้มาตั้งแต่ปี 2534 นะครับหลังจากนี้ครับปี 2569 ถึง 2571 ครับสูงสุดไม่เกิน 17,500 บาทหรือว่าจ่ายเงินสมทบสูงสุดนะครับ875 บาทต่อเดือนปี 2572 ถึง 2574 ครับสูงสุด 20,000 บาทนะครับหรือว่าจ่ายเงินสมทบสูงสุด 1,000 บาทต่อเดือนและปี 2575 เป็นต้นไปครับสูงสุด 23,000 บาทหรือว่าจ่ายเงินสมทบสูงสุดครับ 1,150 บาทต่อเดือน แล้วผู้ประกันตนมาตรา 33 กว่า 12 ล้านคนล่ะครับคิดเห็นอย่างไรครับ